สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ Uncharted 2 นะครับกับช่องเกมเมอร์ติดเมียแต่ตอนนี้เมียไม่อยู่ ก็ไม่ได้ล่าเริงเท่าไหร่หรอกหนาวจะตายชักอยู่แล้วเนี่ยหลังจากปีนมาต้องไกลต้องไกลนะครับความเดิมตอนที่แล้วก็คือที่เราหนีไอ้พวกลาซาเรวิชมาได้เนี่ยแล้วเราก็ถูกช่วยโดยชาวทิเบตซึ่งเอลิน่ามาติดต่อให้แล้วปรากฏว่าชาวทิเบตนั้นมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งชื่ออะไรนะเชฟชาฟเป็นคนเยอรมันว้าว เขาบอกว่าเขากับลูกทีมเคยพยายามมาหาชัมบาร่าแล้วแต่เขาเข้าไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีมีดอย่างที่เรามีหรือกริดอย่างที่เรามีนั่นเองแล้วเราก็บอกว่าไม่เอาแล้วกูเบื่อกูอยากกลับบ้านเขาบอกว่างั้นไปดูสิ่งที่ผมค้นพบก่อนไหมแล้วคุณค่อยมาบอกอีกทีอยากกลับบ้านหรือเปล่า เขาก็เลยให้ผู้ที่ช่วยชีวิตเราก็คือแทนซินนะครับคนนี้ที่ช่วยเรามาจากการสลบในหิมะเพื่อ
ས ཆ དེ རྙིང པ ཞེ པོ ཅིག རེད ཤག ཧོན ཐོར རེ འདུག།
มัน อลังการใช่ไหมล่ะคุณเนก
What do you bet we need to get to that statue?
ใช่มันอลังการมากแล้ว
ཡ།
ให้เดานะ
ཕར ག འདྲས འགྲོ གས།
ต้องไปถึงรูปปั้นให้ได้ใช่ไหม ก็นั่นแหละครับเขาก็เลยบอกว่า ให้มาสำรวจซึ่งผมก็ค่อนข้างน่าจะมั่นใจแล้วเป็นคนเยอรมันนะเพราะว่าจากศพที่เจออยู่ตามทางแล้วก็ปืนนี้คือปืนลูเทอร์เอ้ยลูเกอร์ เป็นปืนที่ชาวเยอรมันเขาใช้กันนะฮะ แล้วก็พอมาเห็นอันนี้ปุ๊บเนี่ยเริ่มมีความคิดไปได้ว่าชัมบาร่าอาจจะเป็นของจริงเว้ยเฮ้ย หรือนี่คือชัมบาร่าวะ ไม่รู้อะแต่ว่า เรามาที่นี่เพื่อจะมาหาชันตาบานีสโตนนะครับก็คือหินศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งซึ่งเชื่อว่ามีพลังบางอย่างอยู่
Huh. Tenzin, come here.
ทันซินคุณช่วยยืนตรงนี้หน่อย
Tenzin, stand on that other switch.
แทนซินยืนบนสวิตช์อีกอันหนึ่งให้หน่อย
ཡ། ད ངས འདི ནས འགྲོ གོ།
อ๋อทางหลังเปิดแล้วนะ
It's easy for you to say.
ง่ายนี่ คราวนี้ทางผมละ เชีย โอ้โห นี่ทองคำหรือเปล่าเนี่ย อู้กลไกทางเดียว โอ้โห วิศวกรสมควรโดนด่านะเนี่ยทำยังไงแตกกันหมดเนี่ยฮะ แล้วก็ปีน โอ้ใครมันทำเอาไว้วันช่างอลังการงานสร้างจริงๆเลยเฮ้ยทำไมมันหุบเข้าไปวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ใครสั่งใครสอนให้รีบหุบ ใครสั่งใครสอนให้รีบหุบ ไปต่อก็ได้ ฮะ หวังว่าคงไม่หักนะ1หัก2หัก ไปต่อ3แล้วก็ลงล่าง ลงได้ปะลงค่อยๆลง section ของการปีนป่ายครับ แหมออกแบบฉากได้ สุดยอดจริงๆชื่นชมชื่นชม ฉากรายละเอียดดีมาก
Bet I could climb those if they were a little lower.
ดูเหมือนจะต้องปีนระฆังสินะ มีริ้วขาวให้ขนาดนี้ ทุกรายละเอียดเก็บเม็ดเก็บน้อยดีจังอันนี้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมชมครับชม
Looks like there's a switch down there.
เหมือนมีสวิตช์ข้างล่างแฮะ เฮ้อ กดสวิตช์ งึบ
Huh. Tenzin!
แทนซิน
Pull that switch!
ดึงสวิตช์ให้หน่อย
Now we're talking.
นี่แหละสิ่งที่ต้องการ ทางขึ้นอยู่นี้อ่ะ อ๋อบันไดก็มีฮะ อ๋อเมื่อกี้เราขึ้นบนก่อน หมุนด้วยหมุนไม่กลัวกลัวมันหลุด โอ้อาลา ว้าว พร้อมเนทพร้อมนะ ตุ๊กแก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ทางนั้น มันต้องไปทางไหนอะข้างบนดิ ถอยหลังโดดโดด นั่นแหละเอ้ย โอ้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 ไม้ไม้เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไม้มีเรื่องโดนไม้แล้วมีเอ๊ะ มีไม้ควั่นไว้เหรอ ครับ ครับ ครับครับชิบหายแล้วครับโดดหลังสิเฮ้ย เฮ้ยเกาะได้ไหมโอ้โหอุ้ยรอดตายโชคดีพอดีแล้วก็ขึ้นบนขึ้นบนขึ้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 นเนี่ยขึ้นหนึ่งขึ้นสอง ถอยโดดเกาะ เฮ้ยไม่ตายรอดรอด ถือว่ารอดไป แล้วก็ ยังไงต่อวะ ทางนี้เหรอ เอาจริงดิ อ่ะจริงก็จริงเฮ้ย แล้วก็ทางนี้ใช่ไหมอ่ะจริงก็จริงขอให้คิดถูกเอ้ยถูก ถูกครับถูก ดูเหมือนกลไกจะทำงานเพราะสวิตช์สองอันเนี่ยนะ ชา ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นความจริงอะโดดไม่ได้หรอก มันลื่น แล้วฟันเฟืองเนี่ย เอาไงกับมันต่อเนี่ย ปีนใช่ไหม เกาะ แล้วรีบไปก่อนจะโดนงาบตายครับเดี๋ยวนะ คิดคิดคิด โดดลงตรงนั้นใช่ไหมอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะ แล้วก็ปลดลงแวบ ทางไหนต่อ ทางไหนต่อ เอาจริงดิ ทางนี้เหรอ เอาจริงดิ เฮ้ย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  ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยโพลีกอนลอยไปสักไกลเชียว อ่ะโดดเลยแล้วกันเฮ้ย แล้วก็เกาะแน่นๆนะเนสนะเฟือง เฮ้ย คนจริงอ่ะ คนจริงว่ะ ไป เฟืองขาดด้วย พร้อมเฮ้ยว้า เฟืองมันยาวหรือมันสั้น หาย หูมันหายแค่นิดเดียวเหรอ ฟังเสียงเฮ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบล่วงเกือบล่วง ยังไงต่อ หมุนด้านหลังนะพร้อมนะเฮ้ยเย่เย่เอ้ย ไปอินต้องไกลรู้เหรอว่ากำลังไปไหนอยู่เนี่ยโอ้โห ลงล่างเหรอ เกาะแม่นๆนะเว้ยเฮ้ย อะไรดนใจให้มันโดดทางนี้วะเนี่ย ยาย
Sure, Tenzin. Take the easy way.
อ้าวทำไมทางนู้นมันง่ายกว่าทางเราอ่ะ ไปทางไหนดี มันไม่น่ามีตรงไหนให้เกาะได้เลยอ่ะ ตรงไหนนะด้านหลังอ่ะ นี่ล่วงหนักเลย เดี๋ยวนะ ไปทางไหนอ่ะ ตรงนี้ ทางนู้น หรือโดดเกาะนู่น ดูมันไม่น่าจะเป็นทางไปเลยสักทางคุณผู้ชมครับ เอาไงดีวะ หิมะเนี่ยเหรอ เอ้า มีบากตรงนี้ด้วย อ๋อ ขอบคุณไม่ได้หินนี่ตายไปแล้วเนี่ย ใครมาทำฟันเฟืองยักษ์ขนาดนี้บนที่แห่งนี้วะเนี่ย แล้วต้องไปไหนอะ ต้องไปไหนอะ เอาปีนเหรอ ใช่อะ ไปไหนวะนั่นอะ มันไม่มีทางให้ไปได้ป่ะ คิดไม่ออก เอาจริงดิ อ่ะจริงก็จริง เฮ้ยถึงโอ้โห เฮ้ยมีของโอ้ยเกือบงกความโง่ยกูสั่งงก เกือบซวย อ่ะปลดลงก็ได้วะ เมื่อกี้เหมือนเห็นของอยู่กดเก็บไม่ทัน ตรงนี้หนึ่งที่ตรงนี้สองที่แล้ว ยังไงอ่ะ ยิงน้ำแข็งแล้วกัน ไม่แตกไม่หักไม่พังทลายไม่อะไรเลย เกาะไม่ได้ด้วย ยังไงดี น่าจะทางนี้แหละแต่ มันจะต้องเกาะได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อันนี้แล้วกันเฮ้ยเกาะได้แล้ว แล้วก็ ผีไม่โดนงับมือ นิ้วแหกจะหาว่าไม่เตือน เอาไปนี้ต่อ แล้วก็ จึ๊บตรงนี้แล้วก็ขึ้นนี่ถึงแล้วเว้ย ไปไม่ได้โอ้
Finally.
ในที่สุดวิ่งมาต้องไกลขอโยก
Jensen, it's a bridge.
แทนเส้นมันมีสะพานอ่ะ
Pull the switch on your side.
ดึงสวิตช์อีกด้านให้หน่อย โอ้โห มือนั้นสัมผัสกัน ไม่ โอ้ โอ้
Oh, great. Now how am I gonna get across?
เยี่ยมมีดวงกับการไม่ตายแต่ตอนนี้ดวงจูแล้วจะข้ามไปยังไงล่ะคราวนี้ ข้ามยังไงวะ ไม่มีทางให้ไป โอ้บันไดเหรอ
Gotta get over there somehow.
ต้องไปทางนั้นให้ได้
Guess I'm doing it the hard way.
ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งต่อให้จะเหนื่อยหนาสาหัสยังไงก็ต้องไปสินะ เป็นความสนุกของ puzzle ล่วงไหม เกาะดีๆนี่มันเท่ากับตึก2ชั้นนะเว้ยข้อมือทำได้อะไรเนี่ยฮะ ไหนกระโดดนี้ได้ไหม ไม่น่าอภิลมเลยเว้ย ไปยังไงดีวะ เกาะตรงนี้อ่ะ อ่าฮะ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  อันกลางก็ได้เอออันกลางก็ยังดี ไปต่อโอ้โห เดาว่าน่าจะเป็นกลไกที่ใช้น้ำมาเกี่ยวขนางไม่ทันขาดคำใช้น้ำจริงๆด้วย แสดงว่าแถวๆนี้มันต้องมีพวกน้ำตกเลยพวกนี้อยู่นะครับไม่งั้นพวกฟังก์ชันกลไกพวกนี้มันไม่ทำงาน แล้วก็ เอ้ยโดดโอ้โหโอ้โห คนบินได้เดี๋ยวนะทางขึ้นไปไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ทางนี้ โอ้โหดูละทางนี้นี่เองที่ยา ปึ๊บอ่าฮะเฮ้ยเด็กๆ ถึง โอ้ยสำลักเลย เฮ้ย ขอให้คิดถูกโอ้คิดอู้ เฮ้ย ลงหรือขึ้นลงใช่ไหมแล้วก็ก่อฟันเฟืองใช่ไหม หรือไปขวาวะ อ่าฮะ อ่าฮะ น่าจะเกาะฟันเฟืองแต่ว่าไปไหนอะ อ๋อลงล่างเหรอแค่นั้นนะ ไว้ค่อยยังชั่วหน่อย ครับ ถึงยังอะ อันนี้คือลงมาฐานน้ำแล้วนะเนี่ย ทางนี้ป่ะ ไม่ ต้องทางนี้แหละ แต่ ไปยังไงวะ โอ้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 นี่เกาะเฟือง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 ขึ้นไป เกาะเฟืองขึ้นไป แล้วก็แลกเปลี่ยนเฟืองตรงนี้ แล้วก็ ชิบหายละชิบหายละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาะเฮ้ย แลกเฟืองเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ทำอะไรเน็ต แล้วก็กระโดดมาดิกระโดดทีไม่ใช่กระโดดซ้ายซ้ายไม่ใช่ขวาไปซ้ายไปซ้าย ไปซ้ายซ้ายเกาะอย่างนี้ก็ได้วะอู้อู้เกือบ ปีนเอาไม่ได้ อ๋อ เฮ้ยทำไมไม่ถึงวะ เอาละเอาละรอรอรอ รอ รอเฮ้ยไม่ใช่ทางนั้น หนาวเย็นตาย เกาะปึ๊บกล่องนี้กล่องนี้โดดซ้าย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 โดดโดดซ้ายโดดซ้ายโดดซ้าย เออ อย่างนี้ก็ได้อะ แล้วก็อันนี้ขอแม่นๆเมื่อกี้พลาดได้ไงวะ อ่ะ เออ ต่อ
All right.
โอเค แล้ว
Now what?
ตอนนี้ไงต่อเนี่ยกดสวิตช์ โอ้โห โอ้โห ทัน สิ้นนี่เจ๋ง
You have got to be kidding.
จริงๆเลย นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ใครมันออกแบบระบบวะ โดดจึ๊บ ทำไมมันสั่นตลอด เฮ้ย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 เอาจริงดิ ไม่เอานะไม่เอานะแข่งกับเวลาเหรอไม่เอาไม่เอา ไม่เอาแล้วโอ้
Good reflexes.
ขอบคุณโอ้ปฏิกิริยาตอบสนองไวมากครับสิ้นขอบคุณ อ๋อ คงจะได้กดสวิตช์เปิดสักทีนะเสียนี่มีตบเลยนะ โอ้โห สุดยอดประติมากรรม โอ้ โอ้ คุณสองคนคือผู้ถูกเลือก
That was a good sign.
นั่นเป็นสัญญาณที่ดีใช่ไหม
Gyoksha le! Gyoksha le!
อะไรเหรอโกชาเล ฮะ ทำไมมันสั่นๆจอยผมสั่นตลอดเวลาเลย โอเครู้แล้วว่าทำไม ก็บอกให้รีบโอเค
Yongda gyos.
โอ้เป็นทางโอ้อยากชมความสวยงามมากกว่านี้แต่ นี่ของจริงใช่ไหมเนี่ย นั่นโดนขัง ไอ้บ้าจริง
Let's hope there's another way out of here.
บอกว่าคงมีทางออกทางอื่นนะ
Drake,
เดรก
Shot.
มาตรงนี้สิ
This must be them.
นี่คนของเขาเหรอคนพวกเขา
Schaefer's expedition.
ของเชฟเฟอร์ โหคนของเชฟเฟอร์มาถึงนี่เลย
Chintamani stone.
Chintamani Stone กล่องนี้เหรอ เอ๊ะ เรซิน
Huh. More resin.
เรซินอีกแล้วเหรอ สัญลักษณ์มันคือหินติดไฟ
Hello.
ฮัลโหล
Would you look at this?
ดูนี่สิ โดนยิง
These men were all shot.
คนพวกนี้ถูกยิงหมดเลย ดูนี่
འདི ག རེ རེད།
That's the Irminsul.
มันคืออีมินซูอ่ะเป็นต้นไม้แห่งชีวิตน่ะ
It's life tree. Ahnenerbe.
ฮะอันเนเนเบ้
Oh, Jesus.
พระเจ้า
They were SS.
พวกเขาคือหน่วย SS
ང་མགོ ཚོས མ སོང།
หมายความว่าไงหน่วย SS
Nazis.
นาซีหน่วย SS คือเหมือนหน่วยพิเศษของเยอรมันนะครับเป็นหน่วยที่ขึ้นตรงกับฮิตเลอร์โดยตรงคล้ายๆเหมือนกับพวก
ཁོང ཚོ དགའ གི མེད།
ทหารประจำตัวนะฮะใส่ชุดสีดำละเมียมทำงานเป็นพวก คล้ายๆเหมือนเจ้าที่ระดับสูงเป็นส หมีอำนาจเหนือกว่าทหารทั่วๆไปครับ
What would a man become?
คนเหล่านี้กลายเป็นอะไรเนี่ย หรืออะไรเดี๋ยวนะ
Tenzin.
แทนซิน
Schaefer did this.
เชฟเฟอร์ฆ่าคนพวกนี้ใช่ไหม
Schaefer
เชฟเฟอร์
killed them.
ฆ่าคนเหล่านี้
མ རེད མ རེད།
Yes.
เป็นไปไม่ได้หรอก ใช่
It's the only way to stop them.
เป็นวิธีเดียวที่จะหยุดพวกเขาได้
ཤ།
Shit.
โอ้ไม่ ดีละ
We have to find a way out of here.
ออกไปจากที่นี่เถอะทิ้งสมุดทำไม
Now.
สมุดสวยจะตายแถมขายได้ราคาด้วย เยอรมันอีกแล้ว MP40 นะเชฟเฟอร์ฆ่าคนเหล่านี้ทำไมล่ะเหรอ แสดงว่าคนเหล่านี้กำลังจะกลายเป็นอะไรบางอย่างครับ เชฟเฟอร์ก็เลยยิงทิ้ง ประเด็นคือ เสียงอะไรวะ ไอตัวเมื่อกี้แน่เลยให้เดา โอ้ยขอโทษ
Gotta get the hell out of here.
สำลักเลย เราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ MP40 ครับภาคที่แล้วก็ยิงกันมันไปทีนึงแล้วเนาะ
Hey, there's a switch.
มีสวิตช์ตรงนี้ไป ไหนอะ ยังไม่เห็นเลย ดึงสวิตช์โดด พร้อม
There we go.
มีลิฟต์มาแล้ว
Crap.
ไม่เอานะไอตัวนี้เหรอ เฮ้ย มีสองตัวด้วยระวัง โอ้ โอ้ โหไอหน้าแพะ ไอหน้าแพะ อึด ทันสิ้นทันสิ้นระวัง ไอหน้าแพะ มาจากไหนเยอะแยะวะเฮ้ยเดี๋ยวถ้าตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นอีกตัวอยู่ไหน โอ้ลงมาลิฟต์ช้าจังโว้ ไหน เฮ้ย ใครสั่งให้สอนให้ปาของใส่คนอื่น ชิบหายแล้ว มันตัวเดียวกับเมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้ก็ซับไปหลายนัดแล้วนะ ไหน โอ้โอ้ โอ้
Here we go.
ไหน ไม่เล็งอ่ะอย่างนี้แล้วกัน อย่างเงี้ย ยิงแม่นโอ้ยมาข้างหลังตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยว ลิฟต์มาแล้วลิฟต์มาแล้วโดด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 ทันสิ้นทันสิ้นทันสิ้น ทันสิ้นไปกันทันสิ้น
ངས འདི འཐེན དགོས།
แทนเส้นระวัง โอ้โอ้ โจโดดโดดมือ ยิงสวิตช์โอ้โหแม่น ดีนะไม่ให้เล่นเอง ไม่งั้นแม่นไม่งั้นไม่แม่นแน่นอน โอ้ยเรารอดตายว่ะ
Okay. Okay, we made it.
เรารอดตายว่ะเพื่อน
We're almost out.
เฮ้ยรู้สึกดีที่โอ้ บาชิบบ้าเฮ้ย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 แกเองหนักหนักไปหนักอย่ายิง มืออีกข้างมืออีกข้างมืออุ้ย เอ้ย อ๋อ โอ้โหตัวหนักมากนะนั่นเราอะ โอ้ โอ้ บ้าจริงตัวอะไรนั่นอะ
You okay?
โอเคไหม กูไม่น่ามาด้วยเลย โอ้ทางลงอยู่ตรงนี้ครับ
Oh no.
ไม่
Tenzin!
ไม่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 หมู่บ้านโดนบุกทันสิ้น
Besas.
บ้านผม
Pema.
บ้านครอบครัว เกิดอะไรขึ้น
Thank God.
Oh, Nate.
อ๋อคุณไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคเกิดอะไรขึ้นอ่ะลาซาวิก
It's Lazarevic.
อ่ะมันเจอพวกเรา
They found us. I don't know. I don't know.
แล้วครอบครัวบอก เชฟ เฟอร์เชฟเฟอร์
Schaefer's there. Will Schaefer and Young Dudu.
Schaefer.
เชฟเฟอร์ดูแลครอบครัวคุณอยู่
They went the other way. Nate,
มันอยู่ทางนี้
this is our fault.
นี่เป็นความผิดเราเนท
We did this.
เราพาคนเหล่านี้มางั้นคุณอยู่ที่นี่ทำให้พวกเขาปลอดภัยนะ
Come on.
ไปเถอะ ไปเถอะไปเถอะอุ้ย crossbow อ๋อแล้วครับ ด่าน19 Siege ก็คือ
Get back inside!
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในงานนี้ท่าทางจะหยาบแล้วครับโอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามครับเลยเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อนะฮะว่าเราจะเจออะไรกันหลังจากนี้นะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่
Get inside!
part หน้ากับช่องเกมเมอร์ติดเมีย สวัสดีครับ